ดราม่า หมอคนดัง ตำหนิแอร์การบินไทยยืนค้ำหัวให้บริการ ยิ่งลงภาพเปรียบเทียบยิ่งโดนถล่ม กระติ๊บ ชวันกรดาราสาวคอมเมนต์เดือด ดราม่าหมอคนดังตำหนิแอร์การบินไทยยืนค้ำหัวให้บริการ กระติ๊บคอมเมนต์เดือด กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการของแอร์โฮสเตสการบินไทยและสายการบินคู่แข่ง ซึ่งมีรายละเอียดว่า สวัสดีครับ ผมเพิ่งบินมาถึงโจฮันเนสเบิร์กเมื่อเช้านี้ โดยจะอยู่ที่นี่สองคืน และวันเสาร์ผมก็จะบินไปยังเกาะเซนต์เฮเลนาตามที่วางแผนไว้ ผมเคยเขียนถึงสายการบินไทยและการบริการสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นในเครื่องตอนที่ผมบินกลับจากปารีสมากรุงเทพมหานครกับการบินไทยครั้งล่าสุด ในโพสต์ก่อนหน้า ในโพสต์นี้ผมจึงอยากนำเสนอว่าสายการบินลูฟฮันซ่า แอล เอช ปฏิบัติกับผมอย่างเท่าเทียมกับผู้โดยสารท่านอื่น โดยมาตรฐานการบริการเดียวกันทั้งลำ ต้องบอกว่า ตั๋วสายการบินไทยนั้นแพงมากและการบริการก็ไม่ได้เด่นออกจะไปทางด้อยเสียด้วยซ้ำ ผมเคยชอบสายการบินไทยตั้งแต่ก่อน ที จี จะควบรวมกิจการกับเดินอากาศไทย ที เอ แต่หลังจากนั้นการบินไทยก็ดิ่งลงใน performance มีอย่างดียั่วที่เพิ่มขึ้นคือราคา ผมมีแผนจะเดินทางกลับเมืองไทยอีกครั้งในเดือนตุลาคม รอบนี้ผมจะบินเข้าไทยด้วยสายการบินแอร์อินเดีย เอ ไอ ในชั้นธุรกิจ และก็จะบินด้วยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอส คิว ในชั้นธุรกิจ ออกจากกรุงเทพมหานครไปสิงคโปร์และบินต่อไปยังซิดนีย์ออสเตรเลีย จากนั้นผมก็จะบินจากซิดนีย์ไปโอ๊กแลนด์ด้วยสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ เอ็น แซด ส่วนขากลับผมจะบินออกจากโอ๊กแลนด์ไปสิงคโปร์ก่อนจะต่อเครื่องกลับกรุงเทพ ที่ผมเลือกบินสายการบินแอร์อินเดียในชั้นธุรกิจก็เพราะผมอยากจะลองเปรียบเทียบดูว่า ในพันธมิตรสายการบินกลุ่มดาว สตาร์อไลแอนซ์ซึ่งแอร์อินเดียก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรนั้นเช่นเดียวกับการบินไทย จะมีการให้บริการที่แตกต่างมากแค่ไหน แล้วผมจะเขียนให้อ่านกัน ในส่วนของสายการบินลูฟฮันซ่านั้น ผมเป็นผู้โดยสารบัตรทอง แอล เอช ดอกจันจี ของลุฟฮันซ่าซึ่งเรียกว่า เซเนเตอร์มาอย่างยาวนานรวมเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ที่ผมไม่เคยหล่นจากสถานะบัตรทองของสายการบินลาแปนซ่าเลย ทั้งนี้เกณฑ์การได้บัตรทองสายการบินลุฟฮันซ่า คือต้องบินให้ได้ปีละ หนึ่งแสนไมล์ซึ่งไม่ง่าย แต่ผมก็ชอบสายการบินนี้จนยอมไป train สอบเป็นแพทย์อาสา ช่วยผู้โดยสารบนเครื่องในยามฉุกเฉินให้กับกลุ่มสายการบินลูฟฮันซ่า ตามที่เคยเขียนให้ เอฟ ซี ได้อ่านแล้ว ในเที่ยวบินมาโจฮันเนสเบิร์กเที่ยวนี้ ผู้โดยสารเต็มทุกคลาส F C Y แต่การบริการกลับทำได้ตามมาตรฐานดีมาก ถึงผมจะเป็นผู้โดยสารเอเชียแต่คุณแอร์ก็เข้ามานั่งรับออเดอร์ ไม่ยืนค้ำหัวผมต่างกับแอร์การบินไทยที่ยืนค้ำหัวผมและคนไทยท่านอื่น แต่กับฝรั่งหัวทองก็สามารถนั่งลงบริการอย่างดี ผมเชื่อว่า ถ้าการบินไทยให้บริการอย่างเท่าเทียมกับผู้โดยสารทุกคนไม่แปลกแยกจะได้ใจผู้โดยสารคนไทยไปเต็มๆเลยมีรูปถาดอาหารชั้นธุรกิจจากผู้โดยสารที่ได้บินกับสายการบิน เค แอล เอ็ม ของเนเธอร์แลนด์ที่ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครว่าสายการบินนี้เลือกเสิร์ฟอาหารสำหรับไทยได้น่าทานกว่าการบินไทยมาก แค่ไหนรอบหน้าผมคงต้องหาโอกาสใช้บริการสายการบิน เค แอล เอ็ม บ้างแล้ว พรุ่งนี้ผมว่างก็เลยว่าจะไปทัวร์โจฮันเนสเบิร์กหนึ่งวันเต็มและนำรูปมาฝาก เอฟ ซี กัน ในช่วงทริปนี้ผมอาจจะโพสต์ถี่หน่อยถ้ายังไม่เบื่อกันเสียก่อน เข้ามาเขียนคอมเมนต์ให้ผมอ่านบ้างนะครับอันหนึ่งสายการบินลัฟแอนซ่ามีชุดนอนให้ผู้โดยสารชั้นธุรกิจมีแผ่นฟูกปูรองที่นอนมีเคาน์เตอร์อาหารว่างระหว่าง flight แม้จะสู้สิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่ได้ แต่สำหรับมาตรฐานการบริการของสายการบินของยุโรปแล้ว ผมว่าไม่แย่เลยครับปลอผมเพิ่มรูปในโพสต์สองรูปสุดท้ายเพื่อเปรียบเทียบระหว่างการให้การบริการของพนักงานต้อนรับสายการบินไทยในการให้บริการผู้โดยสารชาวไทยกับผู้โดยสารชาวต่างชาติบนเครื่องการบินไทย flight ล่าสุดของผมให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาเมื่อเทียบกับการให้บริการผู้โดยสารของพนักงานต้อนรับสายการบินลูฟฮันซ่าโนโพสต์นี้ติเพื่อก่อนนะครับอยากให้การบินไทยรักผู้โดยสารไทยเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือแค่ให้เท่าเทียมกับผู้โดยสารชาวต่างชาติไม่ให้เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบก็ยังดีโพสต์หน้าจะพาไปเที่ยวโจฮันเนสเบิร์กรออ่านนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วัชรพลอเล็กซองกำเนิดศิรินครโจฮันเนสเบิร์กสาธารณรัฐแอฟริกาใต้โดยในภาพที่หมอคนดังกล่าวได้โพสต์เรียบเทียให้เป็นว่าแอร์ลุฟฮันซ่าคุกเข่ารับออเดอร์จากผู้โดยสารรอบที่แล้วที่กลับไทยผมโดนทีจียืนค้ำหัวย่อรับเฉพาะกับฝรั่งผมทองช่างสองมาตรฐานอีกทั้งยังมีภาพอีกว่าตัวอย่างประกอบรูปประกอบของการบริการในไฟเยตที่แล้วของผมกับการบินไทยกับผู้โดยสารไทยหลังโพสต์ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเพราะมองว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปและแอร์ไม่ใช่ทาสอีกทั้งกระติ๊บชวันกรนักแสดงชื่อดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยโดยว่าหมดเวลาให้คนมานั่งหมอบคลานบริการแล้วค่ะหน้าที่ของแอร์คือดูแลผู้โดยสารให้ปลอดภัยไม่ได้มาเป็นทาสคลานเข่าค่ะถ้าอยากให้คนหมอบประเคนแนะนำให้ไปบวชเป็นพระค่ะ